ไปดูดิพ่อมาเรียงอะลูก ไปดูดิไปดูดิโอ้ร้องตามพ่อทำไมล่ะลูกไปดูสิมายัง
อุ้ยแม่นางผีอ่ะ
มายังไปดูดิ ไปดูดิ ไปดูดิดูไปแล้วเรื่องเนี้ย ไปดูดิไปดูดิลุกไปดูดิโอ้ไปดิไปดิลุกไปดูพ่อดิลุกลุก ลุกดิ พ่อมายังไปดูดิ ไปลุกไปดูดิ ลุกไปดูดิไปลุกไปดูพ่อดิมายัง มายังเร็วโอ้มายังมายังมายังเอ้าไปดูดิ โอ้น้ำตาไม่มีจะไหลแล้ว เมื่อไหร่จะมา โอ้ ไปดูดิไปดูดิมายังไปจองดูดิไปยืนดูดิ มายัง ไปดูดิดูดิพ่อมายัง มายังล่ะ มามายังโอ้ ไปกัน ทำไมไปนานจังอ่ะ โอ้ไปนานจังอะลูกโอ้น่าสงสารแต่ ร้องไห้ตามพ่อโอ้ น่าสงสารเด็กน้อยจัง ร้องตามมันทำไมล่ะ ฮะ แม่เป็นคนเลี้ยงเนี่ยร้องตามมันทำไมล่ะ ขี้มูกขี้ไหล โอ้โห น่าสงสารแต่